สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ โอจะพาชมเขา Speer ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ขอบอกว่าวันนี้นะคะ บรรยากาศสองข้างทางสวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้โห เมืองนี้สวยมากเลยเนี่ย มีแม่น้ำเขาทำสะพานเขาทำอะไร เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ โอจะมาถ่ายวิดีโอไว้ให้ดู แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาไหมไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะตกก่อนหรือเปล่าใช่ไหมคะแล้วมันสวยมากเลยค่ะ ที่จอดรถนะคะ ตรงนี้ปกติแล้วเป็นของโรงแรม แต่ว่าถ้าคนธรรมดาจะมาจอดก็ได้ค่ะ พอขากลับนะคะ เราก็ต้องไปเสียค่าจอด 5 ฟรังค่ะ ตรงนี้เป็นกระเช้านะคะ เราจะขึ้นกระเช้าไป นี่เราต้องมาซื้อตั๋วนะคะ ใครมีตั๋วครึ่งราคานะคะ สามารถซื้อได้ ตั๋วครึ่งราคานี่ใช้ได้1 ปีแล้วค่ะ ทั่วสวิตเลย สวัสดีปังกะ เยอะ โอเค นี่คือที่เกาะกระเช้านะคะ ก็จะมีเหล็กค่ะ เกาะไว้กับเชือกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือกระเช้านะคะ เชือกที่สวิตนี่มาตรฐานค่อนข้างจะตรวจสอบได้มาตรฐานมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะมีแต่ขาขึ้นนะคะ ไม่มีลงเลยนะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ เย็นๆบ่ายๆก็จะเริ่มมีคนลงละนะคะที่บ้านชาวนานะคะ บรรยากาศดีมากเลย เห็นบ้านชาวนาไหมคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็มิดชิดนิดนึง ชาวนาที่นี่ถ้าไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตเขาก็มีรายได้อะไรเยอะแยะนะคะ จากการทำนาเลี้ยงวัวเลี้ยงปศุสัตว์ แต่ว่าเขาจะไปมีเงินส่วนช่วยเหลืออีกทีนึงก็ของรัฐบาลนะคะ ชาวนาของสวิสเขาต้องทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวหญ้าให้วัวเลี้ยงวัว ส่งวัวทำเนื้อรีดนมนะคะ ส่งนมทำชีสทุกอย่างเลยค่ะนะคะ โรงแรมและร้านอาหารนะคะ มีสัญลักษณ์ของเลียงผาด้วย ก็แสดงให้เห็นว่าที่นี่เลี้ยงผาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เราจะไปเขา Speer นะคะ ซึ่งเราหามาหลายครั้งแล้วค่ะ เขา Speer ตรงนี้มาถึงที่เลยนะคะ โอ้ไม่แน่ใจนะคะว่าสัตว์ชนิดนี้เรียกว่าอะไร เป็นคล้ายๆตัวตุ่นนะคะ นี่คือเป็นแหล่งของเขาเลยนะคะ แสดงว่ามีเยอะมาก มีจุดร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้คนก็คงจะแวะทานอาหารเช้ากันนะคะ ชากาแฟ ค่ะ2 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ เราจะใช้เวลาเดินทางไปหาเขา Speer นะคะ กั้นให้วัวนะคะ คือไม่ให้วัวสามารถที่จะเดินออกมาได้นะคะ ถ่ายเก็บเกี่ยวหญ้าดูทันสมัยมากเลยค่ะ วันนี้นะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะกับการเดิน คือ ตะกี้ร้อนนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันสดชื่นมากค่ะก็ยังไม่ได้เหนื่อยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ขึ้น ยอดเขาไอ้นี่คือทางเดินที่ว่าเดินไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ทางลาบอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ทางชันนะคะ ก็เลยไม่รู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกชอบจังเลยค่ะ ถ้าเดินแบบนี้ นี่เริ่มขึ้นยอดเขาแล้วนะคะ ตะกี้นะคะเราเจอแดดเต็มๆ ตอนนี้เป็นหลังเขานะคะ โอ้โหเหมือนสวรรค์เลยค่ะคุณผู้ชม ชาวนาเนี่ยเขาจะมาฉีดบำรุงหญ้าก่อนที่ฝนจะตกค่ะ จะมีอ่างน้ำนะคะ เพื่อปล่อยน้ำเป็นจุดๆ อันนี้เอาไว้ให้วัว ดื่มนะคะ นี่คือรอยขี้วัวนะคะ ที่เขาเอามาฉีด เขาจะเอาไปบ่มก่อนค่ะ บ่มใส่กับน้ำนะคะ รวบรวมไว้ในถัง พอถึงเวลาเขาก็จะเอามาฉีด ทุ่งหญ้าที่เขาเอาไว้เลี้ยงสัตว์นะคะ ส่งกลิ่นค่ะ จะส่งกลิ่นโดยเฉพาะเลย ขอบอกว่าตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ อยากถอดเสื้อ ไม่แน่ใจว่าจุดหมายปลายทางอยู่บนยอดเขานั้นหรือเปล่านะคะ เพราะมีไม้กางเขน แต่ทีนี้ ตอนนี้เรายังเดินอยู่ตรงนี้อยู่เลย ยังไม่รู้ว่าจะต้องหาทางขึ้นยังไงนะคะ เดินก็ยิ่งสวย ลมโกก คือเดินไปร้อนมากเลยนะคะ เหงื่อแตกแต่ว่าลมมันเย็นนะคะ โอ้ ข้างหลังเป็นหมอกสวยมากเลยค่ะ เอ๊ะ คิดว่า Speer น่าจะเป็นยอดเขานี้มากกว่านะคะ ไม่ใช่ยอดเขานี้นะคะ ที่ว่าโอ๋บอกตั้งแต่ที่แรกนะคะ คิดว่า บอกผิดเส้นทาง โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยค่ะ นี่มะกออบแห้งนะคะ เป็นของมาจากเมืองไทยอร่อยมาก จะไม่กินขนมนะคะ เวลาเราไม่มีแรงเราก็กินอันเนี้ยแทนน้ำตาล แล้วก็ เนื้อสไลด์นะคะ แล้วก็หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ วันนี้โอพลาดเลยนะคะ เพราะว่าช่วงลงรถเนี่ยแดดร้อนมากเลย แล้วก็ คิดว่าเราเดินอีกเขาหนึ่งแล้วไม่ได้เอายักเก็ตมานะคะ เนี่ยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราจะใช้ไม่ใช้ยักเก็ตเราต้องติดกระเป๋ามาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ Speer คาดว่าน่าจะเป็นข้างบนนะคะ เห็นไกลๆค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ถ้าเดินจริงๆก็น่าจะประมาณ 30 นาทีน่าจะได้อยู่นะ เราใกล้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้หัวใจเต้นตุ๊บๆแล้วหอบแรงตลอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะผลจากการดูดบุหรี่นะคะ เลิกบุหรี่มาหลายปีแล้วค่ะ แต่รอยโรคมันยังคงอยู่นะคะ ใครถ้ารักษาสุขภาพ อยากให้สุขภาพแข็งแรง อย่าดูดบุหรี่นะคะ น้องลาฟี่ค่ะ อยู่ข้างล่างเดินยืดมากเลย เขานี้นะคะ ใครมีโอกาสได้มาให้ได้เลยนะคะ สวยมากเลย ก็ซี เชิญ <laughs> ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ แต่โอไม่แน่ใจว่าข้างหน้าเนี่ยเราต้องเดินต่อไหม สวยมากเลยค่ะ หินนี้เป็นหินธรรมชาตินะคะ เหมือนมีคนเอาหินเล็กหินน้อยนะคะ มาหล่อปูนไว้ แต่ที่จริงแล้วเป็นหินธรรมชาติเลยค่ะ
ทางที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นเนินเขานะคะ ซึ่งชันดิ่งขึ้นไปด้านบนเขายอดข้างบนนะคะ แล้วก็สองข้างทางนี้เพลินมากเลย แค่มองหินก็เพลินแล้วค่ะ แต่ก็ต้องดูทางด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย
สวย มากเลยค่ะ เย่ ถึงแล้วค่ะ ถึงจุดนะคะ หัวใจยังเต้นไม่หยุดเลย
ถึงแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศดีงามมากเลยนะคะ ข้างบนอยากให้มาอยู่ด้วยกันจังเลยค่ะ
นี่ฝั่งนี้ที่เราเดินขึ้นมานะคะ และฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านหลัง โอ้ สวยมาก เส้นทางนี้นะคะ พอดีเลยค่ะ มันมีเส้นทางขาวฟ้านะคะ เส้นทางนี้คือเส้นทางอันตรายนะคะ อันตรายขาวฟ้านี่คืออันตรายที่สุดแล้วค่ะ นะคะ ก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆ เพราะว่าส่วนมากนะคะ ถ้าโอเดินเนี่ย โอจะเดินแต่สีขาวแดงนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจในขาวฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาลงเดินดูนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็คงจะเดินไม่ไกล ดูนี่ รู้สึกว่าปีนก็สูงเลยค่ะ เนี่ย อันเนี้ยปีนยากเลย อันนี้ก็เป็นเมตรเลยนะคะ ถ้าจะปีนลง เดี๋ยวก่อนนะ จะปีนยังไง เดี๋ยวดูก่อน โซ อันนี้จะปีนให้ดูนะคะ ไม่มีที่ปีนด้วย ปีนยากเป็นเมตรเลยตรงนี้นะคะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพื่อความสมจริงค่ะ เราต้องปีนเลย นี่ คือเราต้องระวังให้มากๆเลยนะคะ เพราะตรงนี้เป็นเหวจริงๆเลยค่ะ เหวสูงมากด้วย กระซีอ๋อ ถามว่าอันนี้นะคะ โอ้ยังไม่เคยเดินนะคะ สีขาวฟ้า แต่คิดว่า จะมีบางเส้นทางที่อันตรายมาก แต่คิดว่าถ้าจะเดิน ก็ถ้าเกิดว่าพลาดนี่คือจบเลยนะคะ เพราะว่าเหวทั้งนั้นเลย นะ ส่วนบนตรงนี้มันก็จะเดินไปต่อเราก็ไม่รู้ว่าเส้นทางไหนนะคะ เดินให้ดูดีไหมเนี่ย เอาไหมอยากดูไหมอ่ะ โอ้มือเดียวด้วยอ่ะ มือหนึ่งจับกล้องมือหนึ่ง เนี่ยค่ะ นะคะ ก็ โอ้มันลื่น มันลื่น อ๋อ โอเค เนี่ยนะคะ คือไอ้ที่เป็นเมตรเนี่ยนะคะ เราต้องปีนเองเลยนะคะ ไม่มีที่จับเลยนะคะ ไอเนี่ยที่เห็นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เกือบประมาณ3เมตรนะคะ ที่เห็นเนี่ยนะคะ จะไม่มีที่จับขึ้นเลย เราจะต้องปีนขึ้นมาเองนะคะ อันเนี้ยที่เห็นเนี่ย เกือบ3เมตร ก็ไม่ปีนดีกว่าเนาะ หรือจะปีนดี ปีนหรือไม่ปีน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองดูก่อน <laughs> กลัวโทรศัพท์ร่วงแล้วมันจะแตก แต่ทีนี้ว่าถ้าเราไม่ถ่ายให้เห็นมันก็จะ ไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ลื่นเหมือนกันนะ ไม่มีที่จับอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน ปีนลงแล้วจะปีนขึ้นยังไงเนี่ยมันไม่มีที่จับ เดี๋ยวนะคะ นึกไม่ออกปีนลงแล้วจะปีนขึ้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะ ปีนเขาไม่ได้เก่งด้วย อันตรายจริงอะไรจริงเลยค่ะพอไปเนี่ยเห็นเลยว่าไม่มี คือนอกจากเหวกับพื้นที่ให้เดินนิดนึงก็จะไม่มีพื้นที่อื่นแล้วค่ะแต่ว่าโชคดีที่ว่าเขาทำลวดสลิงให้จับนะคะ แต่ก็คือไม่มีพื้นที่อื่นแล้ว นะคะเป็นเหวอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวขอปีนขึ้นก่อนนะ เนี่ยค่ะถ้าไม่ถ่ายให้ดูก็จะไม่รู้นะคะว่ามันสูงนะคะตรงเนี้ยยังถือว่าไม่อันตรายนะคะแต่ตะกี้หุบเหวที่โอลงไปดูอันตรายเลยค่ะ เขามีที่จับแต่ก็จริงแต่มีพื้นที่อยู่ประมาณนิดเดียว ประมาณไม้บรรทัดกว่าๆเพื่อให้เราเดินนะคะถ้าพลาดก็คือจบเลยค่ะตรงนี้นะคะคือเส้นทางเดินนะคะ ตรงนี้คือเหวจริงๆเลยค่ะคือตรงดิ่งเลยมีแต่เหวเท่านั้น อยากเอา วิดีโอไปถ่ายให้ดูข้างล่างจังเลยค่ะแต่ทีนี้ว่า ปีนขึ้นปีนลงก็เหนื่อย นะคะโอเคนะคะนี่ก็คือการแนะนำนะคะเส้นทางสีฟ้าขาวนะคะที่โอเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนะคะว่า เส้นทางสีฟ้าขาวเนี่ยเป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุดละ แต่ขาวแดงเนี่ยยังเดินได้อยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อันตรายนะคะบางจุดก็อันตรายมากด้วยแต่เพียงแต่ว่าเขามี พื้นที่รองรับอย่างน้อยๆก็ มีพื้นที่รองรับ แต่ถ้าขาวฟ้าก็เป็นเช่นนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดินดิ่ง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 ไป นอกนั้นก็เหวหมดเลย ชอบบรรยากาศไหมคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ
เพื่อนๆนะคะ หากท่านใดมีโอกาสได้ไปชมจุดชมวิวนะคะ ที่เป็นหน้าผานะคะ ถ้ามีสัมภาระที่หนักอึ้งเกินไปควรวางข้างล่างก่อนนะคะ ด้วยความเป็นห่วงจากโอ๋ศรี แล้วก็โอ๋ศรีหวังว่าทริปนี้นะคะ จะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ในบรรยากาศที่มีเมฆหมอกโขดหินนะคะ และปลายฟ้าสวยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการรับชมทุกๆคลิปของโอ๋ศรีด้วยนะคะ โอ๋ศรีพาไปจุดชมวิวต่อนะคะ
สรุปเส้นทางเดินนะคะ เราจะมาจากตรงหน้าเขานั้นเลยค่ะ แล้วเราก็เดินมานะคะ อ้อมทางเขา แล้วก็เป็นเส้นทางเล็กๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็ข้ามเขาขึ้นมาสู่เขานี้นะคะ ที่เรียกว่าเขา Speer
Lange nicht mehr so wie früher gab. Aber es gibt schon noch.
มาเก็บตกภาพนิดนึงนะคะ นี่เราจะเดินทางกลับ ลงข้างล่างแล้ว ทีนี้มาถ่าย ช่วงสันเขาของ Speer นะคะ ที่เป็นลูกเขาของ Speer เส้นทางข้างล่างหินเป็นชั้นๆสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย เห็นคนเดินกว่าจะไปถึงกระเช้านี่ก็เกือบ3 ชั่วโมงเลยค่ะ นะคะ แล้วเราก็ เพราะว่าเราต้องไปให้ทันกระเช้าปิดนะคะ เราจะเก็บตกภาพสวยๆให้ดูนะคะ เส้นทางเนี้ยภูเขาเนี้ยค่ะ Speer เราตั้งใจมาเดินหลายครั้งมากเลยค่ะ แต่ว่าเราหาเส้นทางไม่เจอสักที ถ้าระยะทางมันไกลมาก แล้วมันไม่ใช่จุดที่นักท่องเที่ยวเดินนะคะ หรือว่าคนเดินเนี่ย มันก็จะมีป้ายไม่ต่อเนื่องนะคะ เกี่ยวกับเขา เพราะฉะนั้นเราตั้งใจเดินเขาเนี้ยมาหลายครั้งแล้วโอก็ไม่รู้หรอกค่ะว่ามัน special ตรงไหน แต่พอมาเดินวันนี้ถึงได้รู้ว่าโอ้โหเขานี้สวยค่ะ สวยมากมันมีมิตินะคะ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าคนเดินเยอะมาก คือตั้งแต่เดินขึ้นมาเนี่ย คนเนี่ย คือเดินขึ้นเดินลงเนี่ยร่วม400-500แล้วนะคะ คือเดินขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วเขาก็เดินต่อไป ก็ยังแปลกใจอยู่ว่า เอ๊ะ เส้นทางนี้มัน special ยังไงทำไมถึงคนมาเดิน ก็เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าสวยจริงๆนะคะ และยิ่งเป็นช่วงที่ หมอกตกด้วยยิ่ง โรแมนติกมากเลยนะคะ แล้วก็มีเส้นทางให้เดิน ก็มีเส้นทางทั้งอันตรายและไม่อันตรายนะคะ ทั้งขาวแดงและขาวฟ้า ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยู่ในยุโรปและสนใจมาเดินเส้นทางนี้ก็เชิญได้เลยค่ะ น่าสนใจเยอะเลยค่ะ สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ มาเที่ยวแบบ backpack จะดีมากเลย นะคะหนึ่งประหยัดและอย่างที่สองมันได้บรรยากาศการเดินทางจริงๆค่ะ นะคะ วันนี้เราเจอเพื่อนสาวเยอะมากเลยนะคะ หล่อหล่อหล่อ ไปสิ เขา Speer อยู่ตรงนี้นะคะเดินร้านอาหารตรงนี้เป็นทั้งโรงวัวเป็นทั้งร้านอาหารนะคะ ดูรถเกี่ยวหญ้านะคะ เห็นหมีแข็งแรงไหมคะ หมีแข็งแรงใส่เสื้อสีน้ำเงิน เห็นกระต่ายที่นี่ไหมคะ กระต่ายที่นี่ตัวเท่าแมวเลยนะ ตัวใหญ่กว่าแมวบ้านเรานะ คิดว่า มีหลายตัวซะด้วย เห็นตัวนั้นไหมคะ นั่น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  ระวังลูกระวัง So, danke.
จุดเริ่มของกระเช้านะคะ ด้านล่างเป็นทะเลสาบวาเลนเซนะคะ เพื่อนๆมองเห็นทะเลสาบกันไหมคะ
<laughs> เพื่อนร่วมเดินทางนะคะ <laughs> เรามาจุดจอดรถตรงเซบานมาสต็อกนะคะ เพื่อขึ้นกระเช้านะคะ เพื่อขึ้นไปยังว้าเหล่านะคะ จุดตรงนี้แล้วก็เดินอ้อมไปยังหลังเขานะคะมาสต็อกเขามาสต็อกอยู่ตรงนี้นะคะ เราเดินอ้อมไปด้านหลังนะคะ เพื่ออ้อมไปขึ้นเขา Speer อีกทีหนึ่งนะคะ เห็นเขา Speer ไหมคะ เขานี้นะคะ เขา Speer จุดหมายปลายทางที่โอจะไปนะคะ 1,950 เมตรนะคะ อยู่ตรงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ใกล้ถึงแล้วตรงมาชตอกตรงที่อัมเซนะคะ ค่าจอดทั้งวันเลยนะคะ อยู่ที่ 5 เหรียญ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายอีกทีหนึ่งที่โรงแรมนะคะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครมาพักที่โรงแรมจะฟรี แต่ถ้าบุคคลที่มาว่ามาอาศัยจอดรถเพื่อที่จะขึ้นกระเช้านะคะ จะเสียวันละ 5 เหรียญนะคะ ถือว่าถูกมากเลยนะคะต่อวัน ข้างล่างนี้ก็เป็นริมแม่น้ำเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาชตอกอัมเซ Park House นะคะ บริเวณนี้มีโรงแรมเยอะมากเลยนะคะ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาพักโรงแรมร้านอาหาร หากว่าใครชอบทริปวันนี้นะคะ จากจุดสตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่มัชตอกอัมเซนะคะ ไปถึงเขา Speer วันนี้นะคะ ใช้เวลาเดินทางทั้งไปทั้งกลับร่วม 5-6 ชั่วโมงนะคะ รวมถึงกิจกรรมข้างบนด้วยก็ราวๆ 1-2 ชั่วโมงนะคะ หากใครชอบก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และติชมเพื่อเป็นกำลังใจให้โอ๋ศรีด้วยนะคะ หากใครอยากให้โอทำอะไรเพิ่มเติมก็ขอให้คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ Behind this Dorf, weißt du?
Wesen.
เวเซนเมืองเวเซนนี่สวยมากเลยนะคะ